เนี่ยปลายเดือนอย่างเงี้ยนะพนักงานออฟฟิศอย่างเราๆเนี่ยบางทีก็อยากอร่อยนะแต่ทรัพย์มันก็ไม่ค่อย support ใช่ปะ ก็ต้องหาอะไรที่แบบว่าไม่แพงมาก แต่ยังต้องอร่อยวันนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งซึ่ง ขอบอกว่าอร่อย และไม่แพงคราวนี้เดี๋ยวเราขับรถตรงไปกันก่อนเนาะ ตอนนี้เราอยู่เส้นเลียบทางด่วนสถานที่เราจะไปไม่ใกล้ไม่ไกลเลยโลตัสเลียบทางด่วนเพราะร้านเนี่ยอยู่ตรงริมฟุตบาทอยู่หน้าโลตัสเลยแต่ถามว่าเราจะจอดรถไหนก็จอดโลตัสถามว่าเราเอาเปรียบไหมไม่เพราะเรากินเสร็จแล้วเราไปซื้อของที่โลตัสต่อนะ โอเคปะ อ่าเราเข้าโลตัสมาแล้วนะ ถึงแล้วถึงแล้วไปกินของอร่อยกันไปกินกันเถอะไปกินกันเถอะ จริงๆแล้วว่าตรงนี้หาไม่ยากเลยฮะออกมาจากเนี้ย โลตัส โคตรง่ายแล้วก็เดินมาตามเลนนี้เลยเลนจักรยานที่มีมอเตอร์มอเตอร์ไซค์วิ่งนะครับเดินมานิดเดียว ร้านจะอยู่ซ้ายมือ ชื่อร้านอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะลุงเล็ก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลุงเล็กก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วไปดูกันดีกว่าปะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมีอะไรกินบ้างครับป้า
หมดแต่ไก่แล้วจ้า
ก๋วยเตี๋ยวไก่อย่างเดียวใช่ไหมฮะนี่ป้าเปิดกี่โมงอะจ๊ะ
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงเปิดแต่เช้าเลยเหรอป้าแล้วก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งป้าประมาณกี่บาทนะครับเนี้ย
ก็ถ้าพิเศษก็สี่สิบ
พิเศษสี่สิบธรรมดาเท่าไหร่ป้า
จ้ะธรรมดาก็สามห้าสามห้ากับสามสิบ
วันนี้เราพามากินนะครับก็คือในเรื่องของอาหารที่แบบเอ้ยขวัญใจที่แบบช่วงกลางเดือนไม่มีตังค์ละพนักงานออฟฟิศอย่างเราใช่ไหมครับมันก็เริ่มแบบเงินน้อยแล้วคราวนี้มากินอะไรที่ถูกๆแต่อร่อย เดี๋ยวให้ป้าเขาทำก่อนนะเดี๋ยวจะมาทำเองด้วยแป๊บนึง กากหมูนี่เป็นยังไงป้า
ก็
ชิ้นมันใหญ่มากเลยนะป้าเจียวเองเลยเหรอครับ
จ้ะเจียวเองทุกวัน
ชิมได้ป้าป้าขอชิมหน่อยนะ
ได้จ้ะ มีค่ะ
เออมันเค็มๆหวานๆนะป้าเนอะมันอร่อย
ก็สามรส
สามรสเหมือนมีเผ็ดๆด้วยอ่ะป้าป้าใส่พริกเหรอ
ใส่พริกนิดนึง
อืม เนี่ยครับของเด็ดของป้าเขาเนี่ยก็คือไอ้ตัวเนี้ยไอ้กากหมูเนี่ยมันจะเป็นสามรสอ่ะมันจะมีรสแบบเผ็ดๆหน่อยแล้วก็มีเค็มๆหวานๆก็คือจริงๆเหมือนปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วอะใส่ก๋วยเตี๋ยวน่าจะเด็ดเนี่ยกินเปล่าๆก็อร่อยนะเนี่ยแค่น้ำซุปกับกากหมูนะแล้วก็กินกับข้าวสดข้าวเปล่าเนาะ กรอบอร่อยอ้วนมากอ่ะ สงสัยไม่ได้แก่ตายกินของอร่อยตาย คราวนี้ผมสั่งมั่งผมอยากได้เส้นเล็กป้า
จ้า
แต่ทำเองได้ไหมอ่ะผมอยากทำ
ได้จ้ะ
ลวกอันไหนครับป้า มันมีสามอัน อันตรงกลางใช่ป่ะ เหมือนที่เขาทำก๋วยเตี๋ยวกัน เพิ่งเคยลวกก๋วยเตี๋ยวครั้งแรกอันเนี้ย เท่ป่ะ อันนี้อะไรครับ
เต้าหู้ยี้
เฮ้ย ใส่เต้าหู้ยี้ด้วยเหรอป้า ของป้าเด็ดตรงนี้ใช่ไหม
จ้ะ
ก็คือมีเต้าหู้ยี้ด้วย เสร็จแล้ว น่ากินมวก คราวนี้เราก็จะมาโซเชียลกัน ชัดมาก เดี๋ยวคอยดูนะ ผมจะไปแชร์ใน Instagram ลงใน Facebook ด้วย คราวนี้เราก็จะเอารูปออกจากกล้องง่ายมากเลยอ่ะ มันส่งเป็น Wi-Fi ได้ แค่กดระบบตรงนี้นะครับ แล้วก็มาลิงก์กับมือถือได้เลย อ่ะ คราวนี้เราก็ถึงเวลาชิมแล้ว เราทั้งถ่ายโซเชียลทั้งทำอาหารเสร็จแล้ว คราวนี้อยากโชว์เนี่ย มันเด็ดมากอ่ะ ขอป้าได้นะครับ ซี่โครงหมูอ่ะ แล้วแบบเนื้อ เนื้อแบบเนื้อเปื่อยๆอ่ะ อร่อยโคตรอ่ะ น้ำซุปอร่อยโอเคกลมกล่อม มันจะมีรสแบบเหมือนสามรสของไอตัวกระเทียมหมูไอกากหมูอยู่เนี่ย อร่อยดี เลือดชิ้นใหญ่มาก เป็นคนชอบกินเลือดมากครับ ไม่ใช่แวมไพร์นะ เดี๋ยวดูความเปื่อยของไก่นะ จะเล่นอะไรให้ดู ห้ามขำห้ามทุเรศนะ ป้าครับ เท่าไหร่ครับ เมื่อกี้ที่สั่งไป
ห้าสิบห้าจ้ะ
เฮ้ยป้า ป้าให้เยอะมากเลยนะ แล้วไอ้กระดูกหมูกับไอ้กากหมูเมื่อกี้ที่ผมขอไปอะ
ก็ไม่คิดหรอกค่ะ
เอาไม่คิด ปกติป้าก็ไม่คิดด้วยเปล่า
จ้ะ
จริงป่ะ
ส่วนส่วนมากกระดูกหมูถ้าลูกค้าขอก็ไม่ได้คิด
เฮ้ยป้าเมื่อกี้มันอลังการมาก ห้าสิบห้าบาทถูกมากอ่ะ มันไม่ถึงหกสิบบาทจริงๆนะ ถามว่าถ้าซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่เครื่องปรุงทำเองยังไม่ได้ราคานี้เลย เพราะใส่เครื่องเยอะมาก มื้อเดียวอิ่ม บอกเลยว่า ห้าสิบห้าบาทคุ้ม เดี๋ยวจ่ายป้าก่อนนะ ขอบคุณครับป้า อร่อยมาก เหลือ สี่สิบห้าบาท เอาไปซื้อขนมได้อีก มื้อนี้ไม่ถึงร้อยก๋วยเตี๋ยวชามเบลเลอร์ น่องไก่ห้าน่อง กากหมูหนึ่งถ้วย ซี่โครงหมูตุ๋นอีกหนึ่งชาม ถ้าไม่ลองอ่ะ ไม่รู้ว่าอร่อยจริงและถูกจริง โหย อิ่มสุดๆอ่ะ เมื่อกี้เรากินก๋วยเตี๋ยวไป ห้าสิบห้า บาทใช่ไหมครับ แล้วก็ผมเดินเข้าไปกินขนมใน food court ที่โลตัสอีก ยี่สิบ บาท ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า บาท เอามาร้อยหนึ่งอ่ะ เหลือกลับบ้าน ยี่สิบ กว่าบาทอ่ะ ถูกอย่างนี้มีที่ไหนใช่ป่ะครับ คราวนี้เนี่ยด้วยความที่เราเป็นมนุษย์เงินเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะกินเนี่ยเราบอกแล้วว่าเรายังไงเราต้องกินของอร่อย แต่เราจะทำยังไงให้กระเป๋าเราสบายที่สุด แต่ถ้าอยากจะรู้ว่าเรามีเคล็ดลับในการที่จะกินอะไรให้อร่อย ติดตาม Yummythailand ครับ